สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตงาน Zeekr 009 กันนะครับผม ตอนนี้นะครับชิ้นที่เป็นสีขาวเนี่ยติดเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็เหลือชิ้นเล็กๆนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูบรรยากาศทำงานกันนะครับ ตอนนี้ก็จะติดเป็นพวกโครเมียมนะครับ piano black ไฟต่างๆนะครับผม นี่ตอนนี้ที่ฉีดน้ำคือล้างทำความสะอาดเตรียมจะติดฟิล์มนะครับผม อันนี้ก็คือ น้องกำลังติดฟิล์มใสกันรอยนะครับผม ติดยากไหมครับ
ไม่อยาก
ยากไหม
ไม่อยากไม่อยาก
ติดมานานยังครับ
เพิ่งเริ่มติดเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าติดฟิล์ม
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เรื่องทำงาน
ไม่ใช่ครับ
โบ๊ะบะนะครับผม สนุกสนานครับสบายๆนะครับ คันนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับช่าง
เหลือประมาณ 20%ครับ
20% นะ 20% นะครับผม ชิ้นเล็กๆแบบนี้ความยากคืออะไรครับ
ความยากก็คือจัดมันให้เข้ารูป
ครับ
แล้วก็ชิดขอบชิดมุมครับว่าชิ้นมันเล็กมันเคลื่อนที่ได้ครับ
อ๋อมันข
ใช่
ยับได้
ใช่ครับเวลาติดตั้งต้อง
อ๋อ
ใช้ความตั้งใจนิดนึง
ครับ
ละเมียด ถึงจะออกมาได้ดีครับ
ก็ ชิ้นเล็กนะครับหรือชิ้นใหญ่พวกนี้ก็ นะมีความยากง่ายไม่เหมือนกันครับสีดำเนี่ยอีกปัญหาหนึ่งก็คือจะเป็นพวกเรื่องฝุ่นนะครับถ้าสมมุติมีฝุ่นเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นแบบฟิล์มที่น้องเขาแกะออกมานะครับแกะมาเสร็จก็จะนำมาฉีดแชมพูแบบนี้นะครับ ชิ้นงานจะต้องสะอาดมากๆนะครับผม ชิ้นงานต้องสะอาดมากๆมาดูรอบคันครับตอนนี้ เงาวิ้งหมดแล้วนะครับผมติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นพวกชิ้นรายละเอียดแบบนี้ครับเล็กๆแบบนี้ body ทั้งคันตอนนี้สีขาวเสร็จหมดแล้วนะครับผม ลูกค้าบอกคิดถึงรถจะแย่นะครับผมซื้อมาปุ๊บนะครับยังไม่ทันได้ใช้เอามาติดฟิล์มใสกันรอยกับเราก่อนนะครับปกป้องให้เสร็จแล้วก็ใช้เลยนะครับสบายใจ แน่นอนนะครับก็มาอัปเดตให้หายคิดถึงครับ เข้าสู่กระบวนการโค้งสุดท้ายแล้วครับก่อนที่จะ finish จบทุกอย่างนะครับแล้วก็จะส่งคืนลูกค้านะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาฟิล์มใสกันรอยนะครับ งานดีๆงานละเอียดละเอียดนะครับบอกเลย Zhane Car Spa เราถนัดนะครับผมใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับ